ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้แอดมินมีเรื่องราวมาเล่าสู่ฟังครับ เกี่ยวกับช่างปั้นหุ่นปู่ครับ ปั้นหุ่นปู่เพิ่นมีโชคถูกรางวัลใหญ่มาแล้วครับ เพิ่นว่าหลังจากปั้นหุ่นปู่มาแล้วเพิ่นก็ถูกรางวัลใหญ่งานก็หลายครับ เพิ่นว่าบ่น่าเชื่อครับ อ่าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มาครับ แล้วก็มื้อนี้เพิ่นเอาปู่มาส่งบ้านแม่ร่างทรงครับ เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ชุดใหญ่เลยครับเพิ่นว่า มีเท่าไหร่เอาให้หมดเพิ่นว่า ตัวนี้มักคักเพิ่นว่า อ่าบ่แน่อาจสิเป็นโชคใหญ่ของเพิ่นอีกครับ ลอตเตอรี่เต็มกำมือเลยครับเด้อ อ่าไปเบิ่งครับบรรยากาศครับว่าเพิ่นซื้อตัวใดแหน่เพิ่นมั่นใจตัวใดอืมเพิ่นมาจากโคราชครับเพิ่นเอาหุ่นปู่มาส่ง ไปรับชมรับฟังนำกันครับ จากปากเอ่อลุงเพิ่นเอาปู่มาให้ครับ
มาต้อนรับปู่ครับ เป็นการต้อนรับปู่ครับ เป็นการต้อนรับปู่นะครับเนาะ รำฟ้อนถวายต้อนรับปู่ ครับเบิ่งบรรยากาศไปกันเรื่อยๆครับเบิ่งเบิ่งบรรยากาศนำกัน ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศการแห่หุ่นปู่ครับ เข้าหอโฮงเพิ่นครับ ก็ระยะทางก็ประมาณกิโลกว่าครับเนาะเอ่อก็ปัดการแห่หุ่นปู่ครับ ก็มาชมขบวนไปนำกันนะครับเด้อ อ่ามีอ่า การ ล่ำถวายครับก็ทางนาเนี่ยก็จะเป็นการล่ำถวายก็เป็นแห่ แห่กองเหย้าครับแห่กองเหย้ากันไปนำกันนะครับเนาะ อ่า ครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆครับอ่าตอนเช้าวันที่เก้าเนาะ เป็นวันที่เก้าครับ
อ่ะช่วยช่วย
เนี่ย โอ้ อ้าวครับอ่าบรรยากาศครับบรรยากาศล่าสุดครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้ฮอดหม้องเพิ่นแล้วครับ ก็มีการรำถวายครับข้างหน้าเนาะก็ ก็รอส้ม อ่าบารมีหุ่นปู่เนาะครับเนาะสิเป็นจั่งใดเพิ่นแกะออกมาก็สิเป็นจั่งใดเนาะ อ่าก็มีนางรำรอรับ อยู่ทางเขาครับเนาะอยู่บ้านหอโฮงเพิ่นล่ะครับ ก็เป็นการล่ำถวายครับล่ำต้อนรับปู่ ต้อนรับปู่ชีปะขาวเนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ครับเบิ่งบรรยากาศแม่งก็มัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจแอดมินนะครับ ครับมาเบิ่งบรรยากาศล่ำถวายล่ำกองเหย้าปู่ครับ อ่า ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ อ่าก็เป็นห้างคุกคักนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ อ่า แชร์ยาวไปครับแชร์ยาวไป ครับคุณครูว่าท่านได้อัน อ่าอันนี้เป็นการล่ำถวายครับล่ำต้อนรับ ครับอันนี้ก็ เป็นป้ายทะเบียนรถครับอ่าที่ แห่ ปูมาเนาะ ห้าเก้าหนึ่งหกครับนครราชสีมาครับเด้อ อ่าผู้ใดอยาก มักตัวนี้นำหรือว่าจังใดก็ รับไปพิจารณาครับการลงทุน จักหน่อยครับ กับป้ายทะเบียนครับ ครับผมสัญญาณชัดเจนไหมครับ
ได้ห่างอยู่ น่าจะได้นะ
ครับอันนี้ก็เป็นร่างทรงแม่หอมหวนครับเป็นนาง เป็นการรำถวายครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงใจนะครับ สัญญาณชัดบ่ครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเด้อเพราะว่าผู้อยู่ไกลก็ เห็นนำบ่
เอาว่างลงพี่อะ เอานอนลงนอนลง เอานอน
ครับเข้ามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ยาวไปครับบรรยากาศล่าสุดครับ มีนางรำรำถวายครับอ่ามีแต่ผู้ สวยๆครับทั้งนั้นครับ เป็นการรำถวายครับรำถวายครับ ต้อนรับ ปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ บรรยากาศนำกันนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน สำหรับแนวทางก็ รอครับ ตอนนี้ ก็ฮอดแล้วครับหอประทับปู่ชีปะขาวนะครับฮอดแล้ว ปู่ อ่า ปู่ก็จะได้ทำพิธี ต้อนรับครับ ปู่ครับ สัญญาณชัดเจนบ่ครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคให้มานไปนำกันนะครับเนาะ แอดมินมีช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
เพราะ ก็แฟนไม่ได้ฝันแต่เห็นเลขอยู่ใต้ต้นต้นคอยตรงที่
บ้าน
ใช่ครับตรงนั้นเนี่ย
หมอหมอ หมอหมอไปคารวะเมื่อน่ะ
แม่นครับ
ต้นคอยอยู่บ้านมันบ่มองมองที่ปั้นปูนี่บ่
เอออยู่บ้าน เออบอกที่บ้านปูเลยที่
แกเห็นอะไรนะสามห้าสามใช่ไหม แกก็ไปซื้ออะไรก็เลยก็มันมีสองใบแกเอาใบเดียวก็ถูกรางวัลที่ห้า
สาม เลขเลขท้ายสามหาสามบ่ค่ะงวดที่แล้วมันบ่นี่
เนี่ย มันรางวัลที่ห้านะครับ
เออที่พงละ
บ่บ่งวดก่อนนั่นแหมที่ที่ที่ว่าถึงรางวัลที่ห้านั่นไหมค่ะ
เอองวดผ่านมาเมื่อกี้นี่ละ
งวดก่อน ครับ
อันเลขท้ายสามหาสามนี่บ่
ครับ
ที่หกเตะเออที่หก
โอ้ตัวไม่บ่นี่ อันสามหาสามคือตัวไม่บ่ค่ะ
บ่แม่นครับ
งวด
งวดที่ถูกนะครับ
โอ้กระถามถึงแล้ว
เออ
หมายถึงว่างวดที่อ่า งวดที่หนึ่ง ท่านว่าสตัวเนาะที่เพิ่นถึกนะ
เออเนี่ยนะเพราะว่ามัน ที่หกพฤศจิกาโอ้
อ๋อถูกสิบหกพฤศจิกายน โอ้เพิ่นปั่นปู
ครับ
ได้รางวัลที่ใดกว่าค่ะ
งวดที่ห้า
รางวัลที่ห้าค่ะป้าด
ก็ไม่ได้ขอปู่ดอกแต่ขอขอเรื่องงานขออะไรปู่
โอ
ขอ้โชค
เออเราก็หายที่เรา
นี่ค่ะผู้ที่เพิ่นปั้นปูชีปลาขาวนะคะ อยู่ไสกว่าค่ะนี่โคราชเนาะ
อยู่ชุมพวงครับ
พุ่มพวงโอ้รางวัลที่ห้าไปยามเพิ่นค่ะท่านผู้ชม จำได้ว่าหกตัวมีตัวใดแน่ รางวัลที่ห้านะหกตัวนะ เก้าศูนย์สาม
สามห้าสาม
สามห้าสามค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้ไปแล้วค่ะนี่โอ้สาธุนำเนาะงวดนี้ได้บาทงวดนี้ฝันไปงวดนี้ได้ตัวใด
ฝันยัง
ฝันอยู่ฝันเห็นนกตัวใหญ่สีขาว บินอยู่บนฟ้า
ฝันเห็นนกตัวใหญ่สีขาวบินอยู่ทางฟ้า โอ้ ตัวใดเนาะบัดนี้เมืองน้ำเฮียเพิ่นด้วยค่ะเฮียโซ่ให้ เอฟ ซี เมืองน้ำแน่แบ่งปันเป็นสะพานบุญค่ะ
โพหลายใบอยู่ครับซื้อ ซื้อบ้านปูครับแปดเก้าเก้าแปดนี่นะครับ
อ๋อเพิ่นสรุปแล้วเพิ่นก็ซื้อบ้านเลขที่ปู
แปดแปดเก้าเก้าครับ
เออเพราะว่าเพิ่นมาส่งปูเด้มัน
เพิ่นมาส่งปูเนาะ
มาส่งปูครับ
ทะเบียนรถห้าเก้าหนึ่งหกเนาะ
ใช่ครับ
โอ้สาธุน้ำเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้รางวัลที่ห้าค่ะเพิ่น เพิ่นปั้นปูอืม
อืม
ยังว่าสาธุน้ำเพิ่น
งวดนี้มา เออแค่จะหลายมามาส่งปูเลย
วันนี้ สาธุขอ
สาธุสาธุสาธุค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
วันนี้ขอ ครับ